จับทันควันโจรแสบ ขโมยทีวี 75 นิ้วยกใส่จักรยานยนต์ขับรถหนีอย่างสบายใจ อ้างตกงาน นำไปขายใช้หนี้นอกระบบ สืบเนื่องจากวันที่ 10 ตุลาคม 2568 เวลาประมาณ 14:35 น.นางสาวจริยาเรืองวงอายุ 36 ปี ชาวบ้านตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีว่า ได้มีคนร้ายเป็นชายสวมเสื้อแขนยาวสีแดง กางเกงขายาวสีดำอายุประมาณ 30-40 ปี ได้เดินเข้ามางัดหน้าต่างบ้านของตนเองที่ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี และได้เข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้าน ได้ทรัพย์สินไป1รายการคือ 1 ทีวียี่ห้อซัมซุงขนาด 75 นิ้ว จำนวน 1 เครื่อง ราคาประมาณ 40,000 บาท หลบหนีไป จึงอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วหลังจากได้รับแจ้งเหตุพันตำรวจโทพงษ์พิพัฒน์เหิมฉลาดรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีและพันตำรวจโทกิติพงษ์สาลีวันสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีได้สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกบุญเพ็งเลนธรรมมีรองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีพร้อมด้วยกำลังชุดสืบสวนลงพื้นที่จุดเกิดเหตุตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุและบริเวณใกล้เคียงเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุที่ตระเวนลักทรัพย์ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีเนื่องจากพฤติการของคนร้ายได้เข้าไปลักทรัพย์ในหลายพื้นที่จากการสืบสวนและจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้ก่อเหตุจึงทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายปริญญากรทองสายกุ้งอายุ 35 ปีชาวบ้านตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจากนั้นร้อยตำรวจเอกบุญเพ็งได้นำกำลังเข้าจับกุมตัวนายปริญญากรทองสายกุ้งขณะเดินเล่นอยู่บริเวณหน้าบ้านของตนเองก่อนแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่และได้เปิดภาพกล้องวงจรปิดให้นายปริญญากรดูซึ่งยอมรับว่าตนเองเป็นบุคคลในภาพกล้องวงจรปิดและเป็นคนเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์จริงเจ้าหน้าที่จึงได้ให้นายปริญญากรพาไปตรวจยึดทีวีและนำตัวเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองอุบลราชธานีสอบถามนายปริญญากรผู้ต้องหากล่าวว่าตนเองเคยทำงานเดินสายอินเทอร์เน็ตเครือข่ายแห่งหนึ่งแต่รายได้ไม่พอใช้เนื่องจากติดหนี้นอกระบบก่อนจะก่อเหตุเมื่อช่วงเช้าวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ตนเองได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหนี้นอกระบบซึ่งตนเองต้องจ่ายวันละ 1,500 บาทโดยตนเองได้กู้เงินมา 30,000 ถึง 40,000 บาทจึงไม่มีทางออกเลยคิดจะก่อเหตุขับรถจักรยานยนต์ตระเวนดูตามพื้นที่ต่างๆมองดูบ้านที่ไม่มีคนอยู่และมีทรัพย์สินที่จะขโมยไปขายใช้หนี้ได้จนกระทั่งขับมาเจอบ้านหลังที่ก่อเหตุมองดูแล้วไม่มีคนอยู่บ้านจึงได้ปีนเข้าไปในบ้านและงัดหน้าต่างเข้าไปขโมยทีวีขนาด 75 นิ้วยกออกมาใส่บนรถจักรยานยนต์ที่ตนเองขับมาและได้นำมาเก็บไว้ที่บ้านก่อนเพื่อที่จะหาร้านที่จะนำไปขายต่อไป นายปริญญากรเล่าต่อว่าตนเองเคยถูกจับแล้ว1ครั้งในคดีเข้าไปขโมยปั๊มน้ำตามหมู่บ้าน ซึ่งศาลสั่งจำคุก 9 เดือน โดยตนเองได้ยื่นประกันตัวออกมา โดยคดีขณะนี้อยู่ในชั้นฎีกาอยู่นายปริญญากรบอกต่อว่าทรัพย์สินที่ขโมยมาได้ตนเองจะนำไปขายในเพจต่างๆ โดยจะนัดเจอกันตามที่ร้านต่างๆ ส่วนเงินที่ได้มาตนก็จะนำไปใช้จ่ายหนี้นอกระบบ และใช้จ่ายในครอบครัว เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเคหสถานโดยใช้ยานพาหนะ ก่อนนำตัวนายปริญญากรส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป